So full of the. Say it with me. Cap, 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 cap. They are so full of the cap, man. I can't take it, need to break it. If they ain't got it, you know they gon' fake it, 'cause they are so full of the cap. Always guessing what you got, always lacking, but you always acting like you not. But you really not hot. You can get put out like old grease in a pot. But I'm new grease, you can get popped like a shoe crease, you need to be stopped. You got them hits, well, when it gon' drop? 'Cause it's not a hit, it's probably gon' flop. It's not a hit, you are not lit. Your life be fake like Morty and Rick. To keep it for real, to keep it 100 is what make you lit. That's what you don't cap. Rule number one is they gon' lie on theyself. That is not no
สวัสดีครับเจอกันนะฮะวันนี้อยู่กับร้านไทยทรงพลยนตการนะครับผมวันนี้นะฮะมีรถเกรดเดอร์นะครับผมมาแนะนำให้ชมกันนะครับซึ่งบอกได้เลยว่ามีหลากหลายรุ่นและก็หลากหลายไซส์มากๆนะครับนี่ถ้าเกิดท่านใดที่กำลังตามหารถเกรดเดอร์เอาไปลุยงานกรมทางนะฮะเข้าไซต์งานอบตหมู่บ้านเนี่ยบอกได้เลยว่าวันนี้เนี่ยนะฮะรีบจับรีบจองได้เลยนะครับมีมาหลายตัวเลยนะครับนี่เกรดเดอร์ตัวแรกนะฮะเป็นของ KOMATSU นะครับเป็น KOMATSU GD 655-3 นะครับนี่ก็ถือว่าเป็นรุ่นใหม่แล้วถ้าเกิดจะให้เทียบเนี่ยจะเทียบเท่ากับตัว Cat 140H นั่นเองนะครับนี่ก็จะเป็นไซส์มาตรฐานของกรมทางบ้านเราเลยนะครับนี่นะฮะ KOMATSU นะครับท่านใดเป็นแฟน KOMATSU นะฮะตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับมี Scalify ด้านหน้ามาให้ด้วยนะครับนี่หล่อๆสวยๆนะครับแล้วก็ถัดมาด้านข้างของเขานะฮะก็จะเป็นรถเกรดเดอร์ของ CATERPILLAR นั่นเองตัวนี้เป็นตัวใหม่เลยนะฮะตัวท็อปสุดนะฮะของรุ่นเลยเป็น CATERPILLAR รุ่น 140M นะครับนี่นะฮะท่านใดต้องการใหม่ๆแรงๆขับไม่ง่ายเป็นจอยสติ๊กนะฮะตัวนี้นะครับขับทั้งวันไม่เหนื่อยเป็นรุ่นใหม่ระบบใหม่เนี่ยบอกได้เลยว่าเจ้าตัวนี้ก็ตอบโจทย์เช่นเดียวกันนะฮะเหมาะมากหล่อมากนะครับ 140M นะฮะใหม่ๆเลยนำเข้าจากอเมริกานะตัวนี้นะครับนี่นะฮะถ้าของ CAT เนี่ยจะเป็นนำเข้าจากอเมริกาทุกคันนะของที่ร้านนะแต่ถ้าเกิดเป็นพวกแบรนด์ KOMATSU หรือว่า MITSUBISHI อย่างนี้เนี่ยนะฮะก็จะเป็นรถเกรดเดอร์ที่นำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับนี่ในส่วนของมิตซูนะฮะจะมีทั้งหมด4คันนะครับนี่แบบนี้เลยนะฮะมิตซูก็จะเป็นสายใช้งานง่ายดูแลง่ายนะฮะค่าตัวไม่แพงนะครับตัวนี้นะครับนะ1ล้านมีทอนนะจ๊ะพวกนี้นะครับนี่นะฮะราคาเบาๆนะครับอย่างตัวเขียวเนี่ยลูกค้าบอกเลย 600,000 กว่าเท่านั้นนะจ๊ะตัวนี้นะฮะ MITSUBISHI MG500 นะนี่มี4คันนะฮะก็จะเป็นไซส์เทียบเท่ากับ140เลยนะครับไซส์มาตรฐานของงานกรมทางเช่นเดียวกันนะจ๊ะนี่แล้วถัดมา2ตัวซ้ายสุดนะฮะก็จะเป็นรถเกรดเดอร์ขนาดกระทัดรัดนะฮะที่มีขนาดเล็กลงมาเอาไปลุยงานอบตงานหมู่บ้านนะฮะบอกได้เลยว่าตอบโจทย์แน่นอนนะครับนี่นะฮะมีทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่นะถ้ารุ่นเก่าก็จะเน้นใช้งานง่ายๆดูแลง่ายๆค่าตัวไม่แพงนะฮะ600,000 กว่าบาทเท่านั้นนะครับแต่ถ้าเกิดต้องการความเป็นรุ่นใหม่นะฮะขับสบายๆใช้งานกันยาวเนี่ยบอกได้เลยว่าตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนเป็น KOMATSU นะฮะ GD 355A นั่นเองนะครับเป็นรุ่นใหม่นะฮะตัวนี้ก็จะมี Scalify ติดมาให้เรียบร้อยเช่นเดียวกันนะครับนี่ หล่อนะครับ ทั้งสองแบบเลยนะครับหล่อคนละแบบนะฮะตัวนี้ก็จะมีความแบบคลาสสิกวินเทจนะฮะตัวนี้ก็จะแบบว่าเป็นรุ่นใหม่ทันสมัยนะครับนี่หล่อมากแอร์เย็นเพลงเพราะนะครับตัวนี้นะครับนี่ก็มีมาให้เลือกหลากหลายนะครับถ้าเกิดท่านใดที่กำลังตามหารถเกรดนะติดต่อได้เลยนะจ๊ะสำหรับวันนี้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ